สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน Channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ 26 ตุลาคม 2564 นะครับ มาดูกันที่เรื่องของกองหลังครับ อัปเดตเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นคริสเตนเซน รูดิเกอร์ ชาโลบา แล้วก็มาตายสเตอร์ดิกที่แอบมีลุ้นเหมือนกัน แต่ว่าเจอปัญหาอยู่หนึ่งสิ่งที่ต้องระวังให้ดีนะครับ รวมไปถึงเรื่องของอันโตนิโอ คอนเต้ครับ อดีตกุนซือเชลซี มีข่าวจากสื่อดังบอกว่าสนใจคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมารอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับ ใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าไปจัดกันได้เลย เช่นเดียวกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองครับ แก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย ไปสั่งซื้อได้เลยครับ ทาง Facebook Fanpage ด้านบนนะครับ สปอนเซอร์ต่อมาของผมครับคือ JIB นะครับ ร้านขายอุปกรณ์ IT ชื่อดังระดับประเทศนะครับ ถ้าเกิดสั่งในกรุงเทพปริมณฑล 3,000 บาทขึ้นไปมีส่งด่วนภายใน 3 ชั่วโมงด้วยช็อปสะดวกปลอดภัยสั่งปุ๊บส่งปั๊บนะครับที่ www.jib.co.th การันตีคุณภาพเพราะว่าอุปกรณ์ stream ผมใช้จาก JIB ทั้งนั้นเลยนะครับอีกหนึ่งสปอนเซอร์ของผมครับ คือ Tengu Gaming Gear ครับแบรนด์คนไทยแท้ๆที่จะสานฝันห้องเกมของทุกคนให้เกิดขึ้นจริงได้ในราคาเริ่มต้น 1,990 บาทนะครับ มีทั้งเก้าอี้ทั้งโต๊ะ มีหลายสีหลายรุ่นให้เลือก มีบริการเก็บเงินปลายทาง มีประกันสินค้าด้วย บอกว่ามาจากช่อง Petr Boat ลด 100 บาท ส่วนโค้ด Shopee ผมทิ้งไว้ใน description ด้านล่างแล้วไปอุดหนุนแบรนด์คนไทยกันด้วยนะครับ Tengu Gaming Gears นะฮะ มาเริ่มข่าวสารกันดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกก่อนครับว่าวันนี้มาช้านิดนึงแล้วก็เมื่อวานไม่ได้มาเพราะว่ากำลังวุ่นอยู่กับเรื่องของการเตรียมผ่าตัดนะครับ เพิ่งทราบผลตรวจโควิดเมื่อตะกี้นะครับว่าไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นวันพุธนี้ผมจะผ่าตัดจมูกนะครับ ผ่า 3 อย่างนะครับในจมูก ซึ่งพักฟื้น 1 สัปดาห์เต็มๆนะครับ ดังนั้นสรุปข่าววันนี้น่าจะเป็นสรุปข่าววันสุดท้ายก่อนจะพักผ่าตัดนะครับ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาอีกที 7 วันหลังจากนี้ แต่ว่าช่วงค่ำผมอาจจะมา Q&A คุยสัพเพเหระกับแฟนเชลซีก่อนนะครับ ก็หวังว่าจะกลับมาโดยเร็วที่สุดแล้วก็กลับมาแข็งแรงกว่าเก่านะครับสำหรับ Petr Boat นะครับ โอเค มาเริ่มกันนะครับ เริ่มกันที่คืนนี้ครับ มีฟุตบอลลีกครับรอบ 4 นะครับ เชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เวลา 1:45 สภาพทีมเชลซีนะครับ นัดที่แล้วที่ถล่มนอริชไป 7-0 เนี่ย ไม่มีชื่อเอ็นโกโลกองเต้ครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อตึง แต่นัดนี้อาจจะกลับมามีชื่อได้อยู่ที่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองนะครับ เอ็นโกโลกองเต้ ด้านติโมไวเนอร์กับโรเมลูลูกากูครับตอนนี้สื่อบอกว่ากำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกายยังพลาดลงสนามเหมือนเดิมส่วนคริสเตียนพูลิซิชเองก็เช่นกันทั้งแวร์เนอร์ลูกากูพูลิซิชเนี่ยโทมัสทูเคิลเขา confirm ไปตั้งแต่เกมก่อนเจอกับนอริชแล้วนะครับว่าพลาดอย่างต่ำก็2นัด ถ้าเกิดจะลุ้นให้พูลิซิชกลับมาเดี๋ยวรอลุ้นกันเกมลีกสัปดาห์นี้เจอกับนิวคาสเซิลนะครับว่าจะหายทันหรือเปล่า เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นนะครับพักหลังเชลซีกลับมาเล่นได้ดีอีกครั้งนะครับชนะมา4นัดติดต่อกันรวมทุกรายการยิงไป15ลูกนะครับแล้วก็เสียแค่ลูกเดียวเท่านั้น ด้านเซาท์แฮมป์ตันของกุนซือราฟฮัสเซลฮุสเซลนะครับปีนี้ผลงานไม่ค่อยดีครับรั้งอันดับ16ในลีก5นัดหลังสุดในลีกเนี่ยชนะ1เสมอ2แพ้2สภาพทีมครับจะไม่มีอาร์มันโดโบรยากองหน้าดาวรุ่งนะครับที่ยืมตัวมาจากเชลซีก็ห้ามลงสนามเจอต้นสังกัดจริงเช่นเดียวกับพวกเจมส์วอร์ดพราวส์ที่สื่อบอกว่าติดโทษแบนจากใบแดงตอนที่เจอกับเชลซีเนี่ยนัดนี้นัดสุดท้าย แล้วก็มีสจวตอาร์มสตรองนะครับปีกตัวหลักของทีมปีก่อนเป็นปีกที่อาจจะไม่ได้พลิ้วมากแต่เป็นปีกตัวยิงนะครับยังไม่หายเจ็บยังลงเจอกับเชลซีไม่ได้ด้วยนะครับ เกร็ดที่น่าสนใจนะครับ เกร็ดที่น่าสนใจคือพักหลังเชลซีชอบมาตกรอบ ฟุตบอลลีกคัพในรอบนี้ครับรอบที่4 6 ฤดูกาลหลังสุดตกไป4ครับพักหลังชอบมาเป๋กันที่รอบนี้เฉยเลยไม่ค่อยเข้าถึงรอบลึกๆสักเท่าไหร่แต่ก็เอาใจช่วยนะครับถึงแม้ว่า รายการนี้ถ้าเทียบกับพรีเมียร์ลีกเทียบกับ FA Cup หรือว่า UCL มันต่างกันค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดถามว่าเอาไหมผมเอาอยู่แล้วนะครับอยากให้เข้ารอบไปเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะว่าอย่างน้อยๆถ้าเกิดเข้ารอบมันเป็นโอกาสของนักเตะดาวรุ่งหรือว่าตัวสำรองหลายๆคนได้โอกาสลงสนามอย่างเช่นพวกซาอูลบาร์คลีย์ซีเยกพวกเนี้ยถ้าจะเอาโอกาสลงเล่นแบบเต็มเม็ดเต็มเหนียวเนี่ยก็ต้องเป็นนัดลักษณะแบบนี้นะครับมาดูรายชื่อที่คาดหน่อยครับจากฮูสกอร์ให้เกป้าเฝ้าเสาเป็นตัวจริงนะครับกองหลังก็จะมีอาลอนโซมาลองซาคริสเตนเซนอัสปิริกวยต้านะครับ กองกลางมีรูเบนลอฟตัชชีกนะฮะรอสบาร์คลีย์แล้วก็ซาอุนยีเกสตัวรุกซีเยกฮาวเวสโอดอยนะครับอันนี้คือสื่อเขาคาดมาว่าอาจจะเล่นเป็น 4-3-3 แต่เดี๋ยวก็ต้องดูกันครับว่ายังไงเพราะว่าแผนหลักของเชลซียังเป็นหลัง 3 มากกว่าแต่ทูเคิลก็เคยพูดนะครับว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแผนการเล่นในอนาคตก็ได้เติมตัวรุกให้มากกว่าเก่าลักษณะแบบนี้ก็ได้ซึ่งถ้าเกิดจัด formation มาแบบนี้จริงๆมันโยกกันได้ครับระหว่างหลัง3กับหลัง4เพราะถ้าเกิดจะเล่นหลัง4ก็ยืนแบบนี้แต่ถ้าจะเล่นหลัง3ก็คือมองเดฟเป็นเซนเตอร์ตัวขวาโอดอยเป็นวิงแบ็คขวาลักษณะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันครับก็เล่น 4-4-2 ครับกองหน้าเป็นมีเชียร์ดัมกับเนธานเรดมอนนะครับตัวจี๊ดทั้งคู่นะครับแล้วก็ปีกสองข้างเป็นวอลคอตกับเทล่ากองกลางก็มีโรเมลอดีตกองกลางของเชลซีด้วยนะครับ นัดนี้ถ้าให้ฟันธงนะครับ ผมว่า ถ้าชนะก็อาจจะชนะแบบไม่ได้แบบ ขาดลอยมากจนเกินไปนะครับเพราะว่า อย่าลืมว่าเราน่าจะ rotation เยอะครับน่าจะ rotation เยอะ WhoScored ให้มาเชลซีชนะ 2-0 ใช่ไหมครับซึ่งผมมองสกอร์ใกล้ๆกันนะครับใกล้ๆกันว่าไม่น่าจะถึงขั้นแบบยิงถล่มทลายไม่น่าจะถึงขั้นแบบชนะแบบโอ้โหกระจุยเหมือนเกมเจอกับนอริชเพราะต่างฝ่ายต่าง rotation แล้วก็เราดูตั้งแต่รอบที่แล้วตอนที่เจอกับวิลล่าตอนที่ rotation เนี่ยคุณภาพก็ drop เหมือนกันนะครับฟอร์มการเล่นก็ดู drop ไปเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าผมให้ 2-0 นี่แหละเท่ากับทาง WhoScored นะครับ 2-0 หรืออาจจะเฉือนสักลูกนึงลักษณะแบบนี้แต่คิดว่าด้วยมาตรฐานหลายๆอย่างนะครับเชลซีน่าจะยังดูดีกว่าเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็เดี๋ยวรอกันได้แต่ว่า Petr Boat ดูเกมคืนนี้ไม่ได้ครับเสียดายมากเพราะว่าโอเคแหละผมผ่าตัดพรุ่งนี้ตอนบ่ายแต่ว่าตอนเช้าหมอก็นัดไปฉีดยาตั้งแต่เช้าๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องพักผ่อนให้เต็มที่ครับก็พลาดคืนนี้เดี๋ยวค่อยตื่นมาดูผลเดินมาดู full match ทีหลังก็ได้นะครับ โอเคจากเรื่องของเกมคืนนี้ผ่านพ้นไปนะครับมาดูกันที่เรื่องของอันเดรียสคริสเตนเซนครับโอ้โห เป็นประเด็นร้อนฉ่าทีเดียวนะครับเพราะว่าข่าวนี้มาจากสื่อดังครับนั่นก็คือนิซ่าคินเซล่าจาก goal.com พักหลังยกให้เป็น tier 1เหมือนกันเพราะว่ามีความแม่นยำสูงแต่ข่าวนี้จะสวนกับ tier 1คนอื่นเพราะอะไร ลองฟังกันนะครับนิซ่าบอกว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับอันเดรียสคริสเตนเซนมีการหยุดชะงักไปเพราะว่าไม่มีการติดต่อกันระหว่างสโมสรแล้วก็เอเย่นของนักเตะเนี่ยนานกว่า2เดือนแล้วนะครับคริสเตนเซนกำลังมีความสุขที่เชลซีแต่สัญญาของเขากำลังจะหมดลงในซัมเมอร์หน้าทำให้ถ้าเกิดต่อสัญญาฉบับใหม่ไม่ได้ตั้งแต่วันที่1มกราคม 2022 เป็นต้นไปสามารถเจรจากับทีมอื่นได้นะครับ ซึ่งการติดต่อหนล่าสุดระหว่างเชลซีกับตัวแทนของคริสเตนเซนเนี่ยข่าวบอกว่าเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะครับเชลซียื่นสัญญาให้ใหม่4ปีพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก1ปี 4+1 รวมเป็น 5 ค่าเหนื่อยแม้จะเพิ่มให้มากขึ้น แต่ในข่าวนี้บอกว่าขนาดเพิ่มมาแล้วนะก็ยังถือว่าน้อยมากถ้าเทียบกับผู้เล่น senior ภายในทีม สรุปง่ายๆใจนักเตะอยากอยู่ต่อแต่มองว่าข้อเสนอที่ยื่นให้มันควรจะดีกว่านี้หน่อยไม่ได้ถึงขั้นแบบต้องโอ้โหเยอะมหาศาลแต่ก็ไม่ควรอยู่ในกลุ่มค่าเหนื่อยน้อยของทีมชุดใหญ่นะครับข่าวนี้มาจากนักข่าวดังจริงๆนะครับคือนิซ่าคินเซล่าแต่เหมือนที่ Petr Boat บอกไปว่าก็สวนกับ tier หนึ่งคนอื่นๆเหมือนกันสวนกับฟาบริซิโอโรมาโนที่บอกอาทิตย์ที่แล้วว่าปิด job หมดแล้วเหลือแค่ประกาศอย่างเป็นทางการหรือจะเป็นแมตต์ลอที่ก็บอกว่าปิด job ไปแล้วนะครับแมตต์ลอบอกว่าคริสเตนเซนน่าจะได้ค่าเหนื่อยประมาณ 140,000 ปอนด์ อันนี้แมตต์ลอพูดเมื่อเดือนที่แล้ว ว่าน่าจะได้140,000ซึ่งผมว่า140,000ก็เยอะนะสำหรับตำแหน่งกองหลังซึ่งผมว่าก็น่าจะเยอะเพียงพอ เพราะฉะนั้น หนนี้เป็นการวัดกันเลยครับว่า tier หนึ่งคนไหนจะแม่นกว่า คือ tier หนึ่งทั้ง 3 คนครับ จริงๆ tier หนึ่งของเชลซีผมให้ 3 คนอยู่แล้วนะ คือจริงๆ จะบอก 4 ก็ได้อ่ะ 4 นะครับ ก็คือแมตต์ลอของ Telegraph นิซ่าคินเซล่าของ Goal.com คนเนี้ยที่รายงานข่าวเนี้ย แล้วก็ไซมอนจอห์นสันกับเลียมทูมี่ของ The Athletic UK 4 คนนี้คือ tier 1สายเชลซี ส่วนโรมาโน่แก tier 1ทุกทีมอยู่แล้ว นะครับ tier 1ทุกทีมอยู่แล้ว ซึ่งต้องมาวัดกันครับว่าใครจะแม่นกว่า แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้ข้อมูลของนิซ่า ขัดกับโรมาโน่แล้วก็แมตต์ลอนะครับ ซึ่งผมก็จะบอกว่าให้รอดูไปก่อน เดี๋ยวเวลาจะเป็นการให้คำตอบเองนะครับ เพราะว่าเรื่องสัญญาของนักเตะเนี่ย เดี๋ยวจะเข้าเดือนพฤศจิกายนแล้ว เหลือเวลาแค่ประมาณ 2 เดือน ถ้าเชลซีจะหาข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะ มันก็ต้องหาให้เสร็จสิ้นภายในปีนี้แหละ ไม่งั้นเข้าสู่ปีใหม่เขาไปคุยกับทีมอื่นล่วงหน้าได้ตามกฎบอสแมน นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับว่า นิซ่า แมตต์ลอ โรมาโน่ใครจะแม่นกว่ากันในข่าวนี้ แต่ถ้าเกิดใครเป็นฝ่ายที่แม่นน้อยกว่ากับข่าวนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปลดเครดิตของเขานะครับ เพราะส่วนใหญ่รายงาน 10 ครั้ง ถูก 8-9 ครั้งก็ถือว่าเยอะอยู่ดีก็ยังเป็น tier หนึ่งอยู่ดี ถูกไหมครับ ซึ่งในข่าวนี้ของนิซ่าคินเซล่าแกขยายความออกไปหลายคนเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีแค่คริสเตนเซนยังมีถึงอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของรูดิเกอร์เนี่ยนิซ่าคินเซล่าบอกว่าสถานการณ์คล้ายกับคริสเตนเซนเลย สัญญากำลังจะหมดเหมือนกัน นักเตะก็อยากอยู่ต่อ แต่มองว่าด้วยฟอร์มของตัวเองตอนนี้เขาควรได้รับค่าเหนื่อยที่สมเหตุสมผล เพราะปัจจุบันได้น้อยเกินเหตุ แล้วนักเตะตอนนี้ก็ทราบดีครับว่าบาเยิร์นมาดริดปารีสแซงต์แชร์กแมงให้ความสนใจ ฟาบริซิโอโรมาโนบอกด้วยครับว่าเชลซียังอยู่ในระหว่างการเจรจากับเรดิเกอร์ นักเตะก็อยากอยู่ต่อ แต่ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ แล้วก็มีการเอาบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลมา บอกว่ารูดิเกอร์สร้าง character ของตัวเองได้ยอดเยี่ยม เป็นผู้นำอย่างแท้จริง แล้วก็กำลังเล่นได้ในระดับ top แบบเหลือเชื่อมากๆนะครับ สถานการณ์คล้ายกันแต่ว่าจุดที่ไม่เหมือนกันก็คือของรูดิเกอร์เนี่ยเหมือนกันหมดครับ เรารู้ทิศทางแบบนี้มาสักพักแล้ว แต่ของคริสเตนเซนก็ไม่ตรงกันระหว่างสื่อดัง หลายๆเจ้านะครับ จากรูดิเกอร์ครับในข่าวของนิซ่าคินเซล่ายังไม่จบครับ มันยังมีพูดถึงมาตายสเดอลิกด้วยครับ กองหลังของยูเวนตุสนะซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นข่าวลือ เพราะว่ามันมาจากพวกสื่ออิตาลีเจ้าที่ยังไม่ได้ดังมาก ก็ยังไม่เชื่อเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยนิซ่าคินเซล่าบอกเอง นิซ่าบอกว่าที่ผ่านมาก่อนนะเชลซีเคยสนใจชูสกุนเด้กองหลังของเซบีย่าแต่ก็ล่มไปเพราะว่าดีลกันไม่ลงตัวแล้วก็ตอนนี้เหมือนเชลซีได้รับข้อเสนอมาครับโดนถามมาจากทางยูเว่ถามมาจากทางตัวแทนของเดลิกก็คือมิโนไรโอล่าสอบถามเข้ามาว่าสนนะเปล่านะครับอยากได้ไหมมาไตส์เดลิกกองหลังของยูเวนตุสไรโอล่าก็ติดต่อมาซึ่งฝั่งของยูเวนตุสก็อาจจะพร้อมปล่อยตัวด้วยครับ เพราะอะไรเพราะค่าเหนื่อยสูงครับ 280,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และน่าจะมี add-on ที่โอ้โหทำให้ค่าเหนื่อยเนี่ยมันพุ่งไปมากกว่านี้อีกนะครับค่าเหนื่อยค่อนข้างสูงเป็นปอนด์ด้วยนะไม่ใช่ยูโรนะครับหน่วยเป็นปอนด์ค่าเหนื่อยแพงมากยูเว่อาจจะปล่อยก็ได้นะครับเกี่ยวกับเดลิกเนี่ยเอเย่นของเขาอย่างมิโนไรโอล่าแจ้งออกสื่อมาตลอดครับว่าอยากให้นักเตะย้ายซัมเมอร์นี้แล้วก็ตอนนี้ก็มีข่าวกับเชลซีเพราะว่าเชลซีอนาคตรูดิเกอร์กับคริสเซนเซนยังไม่แน่นอนถูกไหมครับตราบใดที่2คนนี้ยังไม่แน่นอนข่าวกับกองหลังคนใหม่ของเชลซีมันก็จะมีมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นข่าวของเดลิกอาจจะไม่ลือแล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเชลซีจะเอาเชลซีเตรียมยื่นซื้อนะไม่ใช่แบบนั้นแค่ฝั่งของยูเว่ฝั่งของไรโอล่ายินดีที่จะแบบเจรจากับเชลซีถามเชลซีสนไหมมาไตเซอริกพร้อมย้ายนะซัมเมอร์นี้แต่ปัญหาคืออะไรครับปัญหามันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองครับ เพราะว่า เดลิกถ้าจะเอาซัมเมอร์นี้นะครับมันมีค่าฉีกสัญญาครับค่าฉีกสัญญาบางเจ้าบอก120บางเจ้าบอก150ตีเป็นยูโรนะครับ120ถึง150ล้านยูโรซึ่งโอ้โห ค่าตัวก็แพงมากแล้วค่าเหนื่อยลองคิดภาพตามนะ มิโนไรโอล่าเวลาพานักเตะย้ายทีมไม่ค่อยได้ค่าเหนื่อยน้อยกว่าเดิมอยู่แล้วครับปัจจุบันเดลิก 280,000 เนี่ย โอ้ถ้าเพิ่มมาอยู่เชลซีไม่ 300,000 กว่าหรอ ถูกไหมครับสมมุตินะถ้าค่าตัวมัน100กว่าล้านยูโรอ่ะแล้วค่าเหนื่อย 300,000 กว่า ให้เราคิดแบบนี้ครับว่า เก็บรูดิเกอร์กับคริสเซนเซนไว้ดีกว่าไหมเพราะถ้าเกิดเสียรูดิเกอร์กับคริสเซนเซนเนี่ย คุณเสีย2แล้วเงิน100กว่าล้านยูโรเนี่ยคุณได้เดลิกกลับมาคนเดียว ถ้าคุณอยากได้กุนเด้ด้วยมันบานปลายแน่ครับเป็น160 170ล้านยูโร และ ค่าเหนื่อยรูดิเกอร์กับคริสเซนเซนน่ะ2คนนี้รวมกันน่ะเผลอๆเท่ากับค่าเหนื่อยของเดลิกครับ ค่าเหนื่อยเดลิกคนเดียว น่าจะมากกว่ารูดิเกอร์แล้วก็คริสเซนเซนรวมกันด้วยอันนี้เอาอัปเดตสัญญาฉบับใหม่นะสมมติคริสเซนเซนรูดิเกอร์ได้สักคนละ 150,000 160,000 เดลิกคนเดียวมากกว่า2คน แล้วก็2คนเราเสียฟรีแต่เดลิกเสียเป็น100 ล้านนะครับนี่คือปัญหาเดียวเกี่ยวกับเรื่องของเดลิกถามว่าเก่งไหมเก่งครับ มาไตเซลิกเป็นกองหลังตัวท็อปคนหนึ่งครับเป็น wonderkid ของฟุตบอลยุโรปมาก่อนแจ้งเกิดตั้งแต่อยู่กับอาแจ็กซ์แต่โอ้โห ค่าตัวแพงค่าเหนื่อยแพงแล้วเอเย่นคือมิโนไรโอล่ามันไม่จบแค่ค่าตัวค่าเหนื่อยมันมีค่าเอเย่นอีกครับเพราะฉะนั้น มันเป็นปัญหาหนึ่งสิ่งที่อาจจะไม่หนักหน่วงเท่ากับตอนที่ดีลเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์เนี่ยคือค่าเหนื่อยเกินครึ่งล้าน ค่าตัวก็มหาศาล ค่าเอเย่น40 ล้านยูโรของฮาแลนด์คือมันเวอร์มากจริงๆอันนี้จะไม่เท่าฮาแลนด์แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่ากังวลแล้วก็น่าเสี่ยงและถ้าถามผมชอบเดลิกไหมผมก็ชอบครับแต่ผมก็ยังเชียร์ว่าถ้าเลือกได้ ต่อสัญญารูดิเกอร์กับคริสเซนเซนเถอะไม่ต้องเสียเงินค่าตัวเพิ่มค่าเหนื่อยให้มันสมเหตุสมผลกับฟอร์มการเล่นของพวกเขาทั้งคู่นะครับ จากเรื่องเดลิกครับนิซ่ายังไม่จบครับ บอกว่าชาโลบาก็กำลังคุยสัญญาฉบับใหม่อยู่นะครับเทรเวอร์ชาโลบากองหลังดาวรุ่งของเราอันนี้เชิงบวกทิศทางสวยทีเดียวแล้วก็เชลซีกำลังมองหาโอกาสที่จะต่อสัญญากับเซซ่าอาสปิลิกวยต้าด้วยเช่นกันนะครับนิซ่าวันนี้แกมาคนเดียวยาวครับแล้วก็อัปเดตกองหลังเยอะจริงๆนะครับ จากนิซ่าคินเซล่าครับมาดูกันที่ข่าวของแก๊งเกาโชกันต่อนะครับเกี่ยวกับฮาคิมซีเยกนะเกี่ยวกับเกป้าอารีซาบาลากาเอาเกป้าก่อนละกันเพราะเชื่อมโยงกับยูเวนตุสตะกี้เพิ่งคุยถึงมาไตเซอร์ลิกไปนะครับเกป้ามีรายงานจากตุตโตยูเว่นะครับในเครือของตุตโตแมกาโตเว็บต้องกรองเขาบอกว่ายูเวนตุสสนใจคว้าตัวเกป้าไปร่วมทีม ผมไปอ่านเนื้อเต็มมาเขาบอกว่ายูเว่สนใจตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้ววางแผนเอาไปแทนที่มาเตียเปรินในด่านมือ2ของพวกเขาแล้วก็จะเอาไปแย่งมือหนึ่งกับไวเชียกเชสนี่นะครับข่าวบอกแค่นี้นะครับในต้นฉบับแค่นี้เลย ซึ่งผมว่าต้องกรองครับและอีกอย่างหนึ่งคือเกป้าค่าเหนื่อย 150,000 นะครับ ยูเว่ถ้าจ่าย 100% กับการที่เอาไปแค่ ไปแย่งมือหนึ่งไม่ได้การันตีมือหนึ่งผมว่ามันก็แปลกๆถูกไหมครับรวมไปถึงถ้าเกิดไม่ได้ยืมตัว ถ้าขอซื้อค่าตัวเชลซีก็ไม่ได้ขายถูกๆอยู่แล้วถูกไหมครับกับการเอาไปแย่งมือหนึ่งไม่ได้การันตีมือหนึ่งเนี่ยผมว่ามันก็ดูแปลกๆเพราะฉะนั้นก็ยังให้กรองข่าวนี้อยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเกป้าอาริซาบาลากา ส่วนฮาคิมซีเยกครับอันนี้มันมาจากตอนแรกนึกว่ามาจากเซมเปรมิลานนะครับแต่จริงๆเขาไปอ้างอิงมาจากเพียเนต้ามิลานอีกทีหนึ่งก็คนติดตามหลักหมื่นก็ต้องกรองเช่นกันบอกว่ามิลานยังไม่ยอมแพ้ครับในการไล่ล่าคว้าตัวฮาคิมซีเยกนะครับตอนนี้เปาโลมาลดินีนะครับกับริกกี้มาซาร่าผู้บริหารของมิลานกำลังมองหาโอกาสอยู่มิลานอยากได้ตำแหน่ง playmaker ที่พอเล่นปีกขวาได้ซึ่งตรงสเปคพอดีเพราะซีเยกเป็นทั้ง playmaker เป็นทั้งปีกขวาเล่นได้2ตำแหน่งเลยตอนแรกสนใจตั้งแต่ซัมเมอร์แต่เชลซีอยากเก็บไว้ต่อ อย่างไรก็ตามครับทันทีที่โอกาสลงสนามน้อยลงของซีเยกทำให้ตอนนี้มิลานจะกลับมาพิจารณาอีกครั้งแล้วก็อยากจะขอยืมตัวซีเยกไปร่วมทีม นะครับก็โดยส่วนตัวก็ต้องกรอง แต่ถ้าถามผมผมอยากให้ซีเยกสู้ก่อน จนจบฤดูกาลก่อนถ้าสู้จนจบฤดูกาลแล้วยังแย่งตัวจริงไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีเรื่องอนาคตแต่ถ้าเกิดจะปล่อยฮะผมเชียร์ให้ขายขาดมากกว่ายืมตัวนะครับเพราะมันได้เงินการันตีแน่ๆมิลานถ้ายืมตัวไปต้องมาลุ้นครับว่าเขาจะเซ็นถาวรหรือเปล่านะครับอย่างโทโมรี่อ่ะโอเคเขาเลือกเซ็นแต่ก็เคยมีอีกหลายดีลที่เขาไม่เซ็นถูกไหมครับถ้าปล่อยก็คงปล่อยถาวรมากกว่าแต่เบื้องต้นให้สู้ก่อนละกันนะครับ ปิดท้ายครับกันที่อันโตนิโอคอนเต้ครับโอ้โหข่าวมาแรงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ โรมาโน่บอกว่า เดิมทีคอนเต้เป็นกุนซือที่ ไม่ชอบคุมทีมกลางซีซั่นอยากคุมซัมเมอร์มากกว่าเพราะว่ามันมีเวลาเตรียมทีมนะครับเขาไม่ชอบคุมแบบแก้ขัดมันไม่ใช่สไตล์ของเขาแต่อย่างไรก็ตามครับโรมาโน่บอกว่าสโมสรเดียวในตอนนี้ที่เปลี่ยนความคิดของคอนเต้ได้คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โรมาโน่บอกว่าคอนเต้เองก็พร้อมที่จะรับงานนี้เหมือนกันแต่ยังไม่มีการคุยอย่างเป็นทางการยังไม่มีการเจรจาเริ่มต้นเพราะว่าฝั่งแมนยูกำลังครุ่นคิดอยู่นะครับว่าจะเอายังไงดีกับอนาคตของโอเล่กุนนาโซชา นะครับจะปลดไหมคือตอนนี้มีความคิดจะปลดไหมมีแต่ก็ยังไม่ได้แบบหนักแน่นฟันธงฟันฉาบว่าปลดแน่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะแบบ 60-40 60 ปลด 40 ไม่ปลดบอร์ดแมนยูยังชั่งใจอยู่แล้วก็คอนเต้ก็เหมือนกับโอเคผมพร้อมรับงานนี้นะแต่ว่าแมนยูคุณไปเคลียร์อนาคตโอเล่ให้ได้ก่อนถ้าเกิดไม่ปลดก็โอเคผมก็ไม่รีบรอซัมเมอร์ทีมอื่นๆก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าปลดคอนเต้ถามว่าพร้อมไหมพร้อมเหมือนกันจริงๆก็คล้ายมูรินโญ่มูรินโญ่เคยบอกเองครับว่าไม่ชอบคุมทีมกลางซีซั่นแต่สุดท้ายมูรินโญ่ก็คุมสเปอร์กลางซีซั่นมาแล้วของวันนี้มันเปลี่ยนใจกันได้แต่โปรเจกต์มันต้องใช่นะครับซึ่งในมุมของแฟนเชลซีถามว่าอยากให้คอนเต้ไปคุมแมนยูไหมไม่ได้อยากอยู่แล้วครับเพราะอะไรเพราะเรารู้ว่าคอนเต้เก่งตอนคุมเชลซีก็เห็นครับว่าปีแรกแชมป์พรีเมียร์ลีก ปี 2 แม้จะหลุด top four แต่ก็ไม่ได้แชมป์ FA ครับแกเก่งครับคอนเต้เป็นกุนซือที่เก่งมากๆ World Class ดังนั้นถ้าแมนยูได้ไป กับนักเตะแมนยูที่มีทั้งโรนัลโดบรูโน่แรชฟอร์ดป็อกบาซานโชพวกนี้อันตรายแม้ว่านักเตะแมนยูขุมกำลังอาจจะไม่ได้เหมาะกับการเล่นหลัง 3 ก็ตาม นะครับซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบคอนเต้กับซีดานนะยอดโค้ชทั้งคู่นะแมนยูได้ใครไปก็อันตรายทั้งคู่ครับแต่ว่าโอ้ถ้าเลือกได้เอาเป็นซีดานดีกว่านะครับแม้ซีดานแกจะแชมป์ยุโรป3สมัยติดแต่ว่าถ้าเลือกได้เลือกเป็นซีดานเพราะอะไรเพราะคอนเต้แกเป็นอดีตกุนซือเชลซีไงมันมีเรื่องของความผูกพันแบบแฟนเชลซีก็แบบไม่ได้อยากเห็นคนที่แบบเราเคยเชียร์เคยสนับสนุนไปคุมทีมตรงข้ามเหมือนกับตอนมูรินโญ่แบบเนี้ย ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ขอให้ Kante อย่าเพิ่งรับงานแล้วกันแม้โอกาสจะมีพอสมควร มีโอกาสนะครับมีโอกาสมากกว่าตอนที่สเปอร์เข้ามาเจรจานะครับก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าทิศทางจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ในแคมป์แมนยูบรรยากาศเริ่มไม่ค่อยดีครับนักเตะเริ่มหมดความเชื่อมั่นในตัวโอเล่กุนนาโซชาแล้วถ้าปลดนะตอนนี้ Kante เต็งหนึ่งแต่ขอแอบปันใจเชียร์ Kante อย่าเพิ่งรีบรอซัมเมอร์เดี๋ยวมีข้อเสนออื่นๆมาอีกเยอะไม่ต้องรีบนะ Kante นะครับแต่ที่ต้องรีบคือทัวร์ดูบอลกับ Petr Boat ครับอันนี้ต้องรีบนะครับเพราะว่าเหลืออีกไม่กี่ที่นั่งแล้วนะครับก็ดู2คู่เจอไบรตันเจอลิเวอร์พูลทัวร์4สนามไปเขาดาวปีใหม่ที่กรุงลอนดอนด้วยห้ามพลาดเด็ดขาดทักมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เพจของ Petr Boat นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บแล้วก็ยาธาตุจอมทองไปจัดกันได้ JIB นะครับช็อปสะดวกปลอดภัยที่ www.jib.co.th Tengu Gaming Gears นะครับแบรนด์คนไทยแท้ๆนะครับราคาเริ่มต้นแค่ 1,990 บาทช่อง Petr Boat ลด 100 บาทด้วยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับก็ย้ำอีกทีนะครับ คลิปสรุปข่าวเช้าจะหายไป 7 วันนะครับเพราะว่าผมไปผ่าตัดวันพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวกลับมาอีกทีจะกลับมาด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าเดิมขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามากันด้วยนะครับช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย